เสียงฝนตกกระทบหลังคากุฏิเก่า กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นธูปลอยคลุ้งไปทั่ววัดร้างริมป่า ใต้แสงไฟนีออนสลัว เงาชายชราหลังค่อมกำลังลากกระสอบใบใหญ่ เสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้แผ่วเบาจากในกระสอบนั้น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยกเว้นหลวงตาในศาลาหลังใหญ่ ที่นั่งนิ่งใต้พระพุทธรูปเก่า ดวงตาเขามองลอดม่านควันธูป จ้องไปที่เด็กในกระสอบ ยี่สิบห้า ปีผ่านไป เสียงระฆังวัดดังปลุกหมู่บ้านเช้ามืด หญิงสาวในชุดสูทสีดำเดินกลับมาที่ประตูวัดเดิม เธอยืนเงียบมองกุฏิเก่าที่เคยเป็นที่ซ่อน ตำรวจหญิงคนหนึ่งยืนรออยู่ข้างเธอ ไฟฉายในมือส่องไปตามทางเดินไม้ผุ เงาลางๆของหลวงตายืนรอในความมืด ชาวบ้านซุบซิบอยู่ข้างรั้ววัด สายตาทุกคู่จ้องมาที่ผู้หญิงคนนั้น เด็กจากกองขยะ ที่กลับมาพร้อมความจริงบางอย่าง ที่ใครก็ไม่กล้าเอ่ยถาม เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ดังเปาะแปะ ทุกก้าวของเธอสะเตือนใจคนเฝ้ามอง ตำรวจหญิงยกมือเป็นสัญญาณ ไฟฉายส่องไปตามมุมมืด ฝุ่นหนาลอยฟุ้งในลำแสง กลิ่นไม้ผุผสมกลิ่นสาบค้างคาว เธอพร้อมหรือยัง เสียงตำรวจถามเบาๆ หญิงสาวพยักหน้า มือเธอกำกระดาษเก่าแน่น เอกสารที่เธอใช้เวลาหลายปีตามหา เธอก้าวเข้าไปในกุฏิ แสงไฟนีออนกระพริบเหมือนจะดับ ใต้เตียงไม้มีหีบเหล็กขึ้นสนิม เธอคุกเข่าลง มือสั่นเล็กน้อยขณะงัดกุญแจ เสียงเหล็กกระทบกันดังแกรง ฝาเปิดออก ในนั้นมีเศษผ้าเก่าหนังสือสวดขาดวิ่น ซองจดหมายสีน้ำตาลเก่าเปื้อนคราบน้ำ อะไรอยู่ในนั้น ตำรวจหญิงก้มมอง เธอหยิบซองขึ้นมา มือสัมผัสเศษกระดาษข้างใน จดหมายที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ ชื่อของหลวงตาอยู่ด้านบน มีอีกชื่อที่เธอไม่เคยเห็น ชื่อเด็กอีกคน ไม่ใช่เธอคนเดียว เสียงกระดานไม้ลั่น เงาหลวงตาปรากฏที่ประตู ดวงตาคมกริบจ้องตรงมา ริมฝีปากเขาขยับ เสียงแผ่วต่ำลอดออกมา สิ่งที่เธอหา มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เธออยากรู้ หญิงสาวลุกขึ้น เธอเงยหน้ามองตรง ลมหายใจร้อนปะทะกับอากาศเย็นชื้น ไฟฉายส่องไปเห็นภาพถ่ายเก่า ติดอยู่หลังประตู เด็กผู้หญิงสองคนยืนคู่ชายชรา เสียงหมู่บ้านเงียบกริบ แต่ในศาลามีเสียงสวดดังขึ้นทีละบท เหมือนมีใครกำลังสวดเรียกวิญญาณ หญิงสาวหันไปสบตาตำรวจหญิง ฉันต้องรู้ให้หมด ทุกอย่าง เสียงหลวงตาหัวเราะในลำคอ เขายื่นมือชี้ไปที่ศาลาหลังเก่า ที่ประตูไม้ปิดสนิท แต่มีแสงเทียนรอดออกมาตามรอยแตก ถ้าอยากรู้ เข้าไปถามเขาด้วยตัวเอง หญิงสาวก้าวออกจากกุฏิ ฝนเริ่มตกหนักลงอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังก้องเหนือหลังคาศาลา ตำรวจหญิงเดินตามหลัง ไฟฉายส่องไปตามพื้นหญ้าเปียก รองเท้าเธอจมโคลนจนเลอะข้อเท้า เธอหยุดที่หน้าศาลา กลิ่นเทียนดำผสมกลิ่นน้ำมันก๊าซลอยออกมา ประตูไม้บานใหญ่ปิดแน่น แต่เสียงสวดดังขึ้นชัดเจน มือเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนจะเอื้อมไปจับลูกบิด อุณหภูมิจากเหล็กเย็นเฉียบจนชา เธอผลักประตู บานไม้ส่งเสียงเอียดดังลั่น แสงเทียนสิบเล่มเรียงล้อมรูปปั้นพระสีดำ บนพื้นมีเศษผ้าขาวเปื้อนเลือดแห้ง หลวงตายืนอยู่กลางศาลา รอบตัวเขามีเงาชายหญิงชราหลายคน สายตาพวกเขาจ้องมาที่เธอพร้อมกัน ไม่มีใครพูดสักคำ ตำรวจหญิงยกมือแตะปืนข้างเอว ลมหายใจทุกคนหนักอึ้งในความเงียบ เด็กอีกคนอยู่ไหน หญิงสาวถามเสียงแข็ง หลวงตายิ้มมุมปาก เขายกมือจับลูกประคำ สายตาเลื่อนไปทางหลังรูปปั้นพระ หญิงสาวก้าวเข้าใกล้ เธอมองเห็นประตูเล็กด้านหลัง คราบเลือดแห้งติดขอบประตู กลิ่นเหม็นคาวตีจมูก ทันใดนั้นชายชราคนหนึ่งกระโจนเข้ามาจับแขนเธอ ตำรวจหญิงชักปืนทันที เสียงปืนถูกเลื่อนลำกล้องดังแกรก ทุกคนชะงัก อย่าเข้ามา เสียงตำรวจหญิงตวาดลั่น มือสั่นแต่ดวงตาคมกริบ หญิงสาวสะบัดตัวหลุด เธอพุ่งไปเปิดประตูเล็ก ข้างในมีห้องเล็กชื้นอับ ไฟสลัวจากหลอดไฟเก่ากระพริบ เธอเห็นเงาเด็กผู้หญิงผอมแห้ง นั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง ดวงตาเด็กคู่นั้นจ้องกลับมา น้ำตาคลอแต่ไม่เปล่งเสียง หญิงสาวทรุดลงข้างเด็ก มือเธอสั่นเมื่อจับมือเล็กๆ นั้น ข้างฝาห้องมีรอยขีดนับวัน ยาวเต็มผนังไม้ เสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามา หลวงตาเดินมาหยุดที่ประตู เขายกมือพนม รอยยิ้มเย็นชาแตะริมฝีปาก เจ้าก็เคยเป็นแบบนี้ แล้วก็หนีไปได้ แต่เขาหนีไม่ได้ เสียงฟ้าร้องเปรี้ยงใกล้ศาลา ไฟในห้องกระพริบดับวูบ เงาหลวงตาทอดยาวเต็มพื้น หญิงสาวกอดเด็กไว้แน่น ดวงตาเธอจ้องเขม็งไปที่ชายแก่ ลมหายใจร้อนรินในความมืดที่เงียบจนได้ยินหัวใจตัวเอง เสียงลมหายใจเด็กหญิงสั่นเครือ มือเล็กกำชายเสื้อหญิงสาวแน่น ตำรวจหญิงก้าวเข้ามายืนข้างหลัง เธอสบตาหลวงตาปืนในมือเล็งต่ำแต่พร้อมเหนี่ยวไกพาเด็กออกไป เสียงตำรวจสั่งสั้น หาหะ หญิงสาวพยักหน้า เธออุ้มเด็กขึ้นจากพื้น ร่างเล็กเบาราวกับไม่มีน้ำหนัก ผิวหนังเย็นชืดเหมือนไม่เคยเจอแดด หลวงตายืนขวางประตู สายตาของเขาวาววับในเงาเทียน เขาพึมพำสวดอะไรบางอย่าง เสียงสวดแผ่วแต่ก้องกังวานในอก ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ ถ้าเขาไม่ยอม ตำรวจหญิงขยับนิ้วบนเกปืน เสียงปลอกโลหะกระทบกันแผ่ว เธอเอ่ยเสียงแข็ง ถอยไปหลวงตา แต่หลวงตาไม่ขยับ กลับหัวเราะแผ่วเหมือนคนละเมอ ทันใดนั้นชายชราที่ซ่อนอยู่มุมศาลา กระโจนเข้าใส่ตำรวจหญิง เสียงปืนลั่นเปรี้ยง กระสุนเจาะฝาผนังไม้แตกกระจาย หญิงสาวกอดเด็กแน่น ก้มหัวหลบเศษไม้ เสียงเท้าเธอวิ่งฝ่าศาลามืด เลือดไหลอาบพื้นจากร่างชายชราที่ล้มลง ไฟนีออนบนเพดานกระพริบติดติดดับ หาหะ แสงเงาไหวไปทั่วศาลาเหมือนมีคนวิ่งตาม เสียงฝนสาดกระทบหลังคาไม่หยุด ตำรวจหญิงผลักร่างชายชราออก เธอคว้าไฟฉายที่ร่วง แสงสาดไปเจอหลุมลึกตรงพื้นศาลา ฝาปิดหลุมเป็นแผ่นไม้หนา ถูกเลื่อนออกเล็กน้อย หญิงสาวหยุดมอง ดวงตาเธอเบิกกว้าง ในหลุมมีซากผ้าขาวพันกระดูกแห้ง รอยคราบเลือดยังฝังที่ขอบหลุม เสียงหลวงตาสวดดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงคนอื่นสวดตาม ชายหญิงชราในเงามืดทยอยออกมาจากมุมศาลา ทุกคนยกมือพนมจ้องหญิงสาวกับเด็กในอ้อมแขน ตำรวจหญิงขยับเข้ามาข้างเธอ กระซิบเสียงต่ำ ต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงหลวงตาขาดเป็นเสียงหัวเราะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงาร่างสูงใหญ่แม้หลังค่อม แววตาเหมือนไม่ใช่คน หญิงสาวกอดเด็กแน่นขึ้น เสียงหัวใจเด็กเต้นแรงจนสัมผัสได้ ลมหายใจร้อนเผาเปียกไหล่เธอ ไฟฉายสาดไปเจอประตูเล็กหลังศาลา บานไม้ผุที่พอจะเปิดหนีได้ แต่เบื้องหลังหลวงตา เสียงฝีเท้าคนล้อมศาลาไว้แน่น เสียงฝนกลบเสียงหัวใจ หญิงสาวสูดลมหายใจ ก้าวถอยหลังเตรียมพุ่งออกไป เสียงหลวงตากระซิบตามหลัง ถ้าออกไปได้ อย่าลืมหันกลับมามองใต้กองขยะ ที่เธอเคยซ่อนตัว เสียงฝนกระหน่ำหลังคาจนต้องตะโกนถึงจะได้ยินกัน หญิงสาวกอดเด็กแน่น ดวงตาสั่นไหวเมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายจากปากหลวงตา ใต้กองขยะ คำคำนั้นกัดหัวใจเธอเหมือนมีดสนิม ภาพเก่าแล่นกลับมา ค่ำคืนที่เธอถูกลากออกมาจากถังขยะหลังวัด มือชายชราที่อ้างว่าช่วยชีวิต กลิ่นเหม็นเน่าและเลือดที่เธอพยายามลืม เสียงกุกกักหลังฝาผนังไม้ เหมือนมีคนเคาะสัญญาณจากอีกด้าน ตำรวจหญิงกระชับปืน เธอกวาดไฟฉายไปทั่ว เจอรอยแตกใต้โต๊ะหมู่บูชา มีช่องไม้ถูกงัดออกเล็กน้อย ไปตรงนั้น เสียงตำรวจเร่ง หญิงสาวรีบอุ้มเด็กวิ่งลัดผ่านชายชราอีกคนที่ขวางอยู่ เสียงฝีเท้าไล่ตามหลัง เงาร่างโยกไหวในแสงเทียนที่สั่นระริก เธอถีบแผ่นไม้แตก ช่องแคบเผยให้เห็นทางลงใต้พื้นศาลา กลิ่นดินเปียกชื้นตีจมูก อากาศหนาววาบราวกับลงไปใต้หลุมศพ เสียงหลวงตาสวดดังขึ้นจนเหมือนเสียงคำราม มือเหี่ยวข้างหนึ่งคว้าชายเสื้อเธอไว้ หญิงสาวสะบัดสุดแรง ตำรวจหญิงเตะเข้าที่แขนจนเขาปล่อยมือ ทั้งคู่ผลักร่างเด็กเข้าไปในช่องไม้ หญิงสาวตามลงไปทันที ตำรวจหญิงตามติดหลังปืนเล็งข้างหลังไว้ ใต้พื้นศาลามืดสนิท มีแสงไฟรั่วลอดจากรอยแตกตามผนังดิน กลิ่นชื้นฉุนจนหายใจติดขัด เสียงน้ำหยดดังเป็นจังหวะ พวกเธอคลานไปตามอุโมงค์แคบ หลังพิงดินเปียกมือลูบเจอก้อนหินแหลม เสียงเด็กในอ้อมแขนหอบหายใจแรง ทุกครั้งที่เธอเหลือบมองดวงตาเล็กยังจ้องเธอไม่กระพริบ มีทางออกไหม เสียงตำรวจถามชิดหู หญิงสาวส่ายหน้า เธอจำได้เพียงเศษภาพในหัว ค่ำคืนนั้น ชายชราลากเธอผ่านทางนี้ แต่ไม่เคยเห็นทางออก พวกเธอคลานไปเรื่อย ผนังดินเริ่มร่วน เสียงฝีเท้าจากด้านบนยังดังตามมา เสียงคนลากของหนักครืดคราดบนพื้นศาลา ทันใดนั้นมือหญิงสาวสัมผัสเจอบางอย่าง เศษผ้าขาดพันรอบเหล็กสนิม กลิ่นคาวลอยออกมาจากช่องเล็กข้างอุโมงค์ เธอเอื้อมไปขยับ เศษผ้าหลุดเผยให้เห็นกระดูกเด็กเล็กอีกชิ้น ลมหายใจเธอสะดุด เธอกอดเด็กในอ้อมแขนแน่นกว่าเดิม น้ำตาเริ่มไหลปนโคลน เสียงแผ่นดินสั่นจากด้านบน ฝุ่นดินร่วงใส่หัว เสียงหลวงตาดังลอดอุโมงค์ เหมือนกระซิบอยู่ข้างหู เจ้าหนีไม่พ้น ไม่มีใครหนีจากที่นี่ได้ เสียงดินข้างหน้าร่วงลงทีละก้อน อุโมงค์เริ่มยุบ หญิงสาวขยับตัวเร็ว เธอมองเห็นแสงรำไรที่ปลายอุโมงค์ แต่เสียงฝีเท้าด้านหลังกลับใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ ดินเปียกเย็นไหลร่วงใส่ใบหน้า หญิงสาวยกแขนปัดโคลน เสียงเด็กในอ้อมแขนร้องฮือเบา หาหะ ลมหายใจอับชื้นเต็มอุโมงค์จนแทบสำลัก ตำรวจหญิงเหลือบไปมองทางออก แสงรำไรส่องลอดไม้กระดานที่ผุพัง เสียงฝีเท้าหนักย่ำบนพื้นไม้เหนือหัว ทุกก้าวเหมือนจะย่ำหัวใจให้หยุดเต้น เร็วเข้าอีกนิดเดียว เสียงตำรวจเร่ง เธอสอดตัวผ่านช่องดินแคบ มือกอดเด็กแน่นจนแทบจมอก เสียงบางอย่างขูดบนดินตามหลัง เหมือนเหล็กครูดหิน เสียงสวดหายไป เหลือแค่เสียงหัวเราะแห้งๆของหลวงตา ก้องสะท้อนในโพรงดินเหมือนเสียงวิญญาณ หญิงสาวเหลือบมองกลับไป ไฟฉายตำรวจสาดไปเจอเงาเท้าคน หลายคู่ เดินตามมาเงียบๆใต้ดิน เธอเบนสายตากลับไปข้างหน้า ไฟสลัวลอดรอยแตกยิ่งชัด กลิ่นอากาศข้างนอกโชยเข้ามา เจือกลิ้นควันไฟจาง หาหะ เสียงเด็กสะอึกให้ หญิงสาวเช็ดน้ำตาบนแก้มเล็ก มือเปรอะโคลนจนเลอะหน้าเด็ก เมื่อมาถึงปลายอุโมงค์ พวกเธอเห็นแผ่นไม้เก่า ตะปูขึ้นสนิมแทงทะลุ เสียงตำรวจพยายามงัด แต่ไม้แน่นเหมือนถูกตอกซ้ำจากด้านนอก ต้องออกไปตอนนี้ ตำรวจหญิงขึ้นคร่อมใช้เท้าถีบ เสียงตะปูดีดดังแกรก เศษไม้แตกเป็นรู อากาศเย็นกระแทกหน้าเหมือนมีหวัง ทันใดนั้น เสียงหลวงตาดังจากด้านหลัง ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงขูดฟันกับเศษเหล็ก ตามด้วยเสียงพึมพำประหลาด ดินใต้ฝ่ามือเริ่มสั่นอีกครั้ง หญิงสาวชะงัก เธอเหลือบเห็นเงาดำคลานตามมา ไม่ใช่คนเดียว แต่เป็นเงาคนหลายเงา หัวโผล่พ้นความมืด ตาโพลงวาวในแสงไฟฉาย เสียงเด็กกรีดร้องสั้น หาหะ ตำรวจหญิงหันกลับ ยกปืนเล็งไปยังเงามืด ลมหายใจทุกคนกลายเป็นไอร้อนในโพรงดินหนาว เสียงฝีเท้าเหนือหัวเริ่มวิ่ง เหมือนใครกำลังย่ำลงมาจากศาลา หญิงสาวกัดฟัน เธอดึงเศษไม้สุดแรง แสงจ้าเหนือหัวพุ่งทะลุเข้ามา ด้านนอกคือกองขยะเก่า เปียกฝน ซากถุงดำฉีกกระจาย เศษกระดูกสัตว์กองผ้าเปื้อนเลือดเน่า ตรงกลางกองขยะ มีรอยหลุมขุดใหม่ ขอบหลุมยังชุ่มโคลน เหมือนเพิ่งถูกใครเปิดเมื่อไม่นานมานี้ หญิงสาวชะงัก ภาพในหัวแล่นกลับมาอีกครั้ง เธอจำได้ คืนที่เธอซ่อนตัวในถุงดำ คืนที่มีเสียงใครบางคนร้องขอชีวิต ใต้กองขยะเดียวกันนี้ ฝนยังซัดกระหน่ำบนกองขยะ กลิ่นเน่าเหม็นผสมกลิ่นดินโคลนชุ่ม หญิงสาวยืนตัวสั่น อุ้มเด็กแนบอกแน่น ดวงตาจ้องรอยหลุมขุดที่เหมือนฝันร้ายย้อนกลับมาทั้งเป็น ตำรวจหญิงปีนตามออกมาจากช่องดิน ปืนยังเล็งไปทางปากโพรงที่เพิ่งหนีออกมา เสียงฝีเท้าไล่ตามใกล้เข้ามาอีก เงาดำชะโงกหน้าโผล่พ้นขอบหลุม ดวงตาแดงก่ำในความมืด ไป ตำรวจหญิงตะโกน เธอดันหลังหญิงสาวให้ก้าวข้ามกองเศษขยะ เศษถุงพลาสติกติดส้นรองเท้าลากเสียงครืด กลิ่นเลือดสดผสมฝนรินเป็นลำธารเล็กใต้เท้า ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่ากรีดกลางท้องฟ้า แสงสว่างวาบเห็นทุกอย่างชัด รอบกองขยะมีรั้วไม้เก่าโอบรอบ เหมือนคอกสัตว์ที่สร้างซ้อนกับชายป่า ตรงมุมรั้วมีกองไฟเล็ก หาหะ ไฟสุมควันดำพวยพุ่งออกจากเศษผ้าเก่า หญิงสาวหยุดหอบ เธอเหลือบมองกองไฟ เศษผ้าที่ไฟลุกอยู่มีรอยลายมือเด็ก สีแดงคล้ำติดเป็นดวงดวงเหมือนเลือดเก่า เสียงฝีเท้าด้านหลังดังขึ้นอีก เงาดำหลายเงาลงมาจากโพรงดิน มือเหี่ยวมือเล็บดำ คว้าเศษไม้เศษเหล็ก ลากตัวเองพ้นกองโคลน เสียงลมหายใจพวกมันหอบแรงราวกับสัตว์ ตำรวจหญิงเหนี่ยวไกเปรี้ยง กระสุนเจาะหน้าอกชายชราคนหนึ่งล้มฟุบในกองโคลน เลือดผสมฝนไหลเป็นทาง อีกเงาหนึ่งกระโจนใส่ เธอใช้ด้ามปืนกระแทกเต็มแรง เสียงฟันกระทบกันดังกรอบ หญิงสาวถอยหลัง ข้างหลังมีเพิงไม้เก่าโผล่จากพงหญ้า เธอจำมันได้ เพิงที่ชายชราเคยบอกว่าเป็นที่ซ่อน คืนที่เธอรอด แต่เด็กอีกคน ไม่มีใครเคยรอดจากเพิงหลังนี้ เสียงเด็กร้องในอกเธอดังขึ้น เด็กตัวเล็กชี้นิ้วไปทางเพิงไม้ ดวงตาเด็กสั่นไหว ริมฝีปากเปรยคำแผ่วเบา ข้างในมีคน หญิงสาวเม้มปาก ฝนซัดหน้าแรงขึ้นเรื่อย หาหะ ตำรวจหญิงขยับเข้ามาข้างตัว ไฟฉายในมือส่องลอดช่องฝาไม้ผุ ข้างในเพิงมีร่างบางอย่างขดตัวอยู่มุมมืด เสียงโซ่เก่าเสียดสีกับพื้นไม้ ครืดครืด ตามด้วยเสียงหายใจฮืดฮาด หญิงสาวก้าวไปชิดประตูเพิง เธอวางเด็กลงกับพื้นอย่างเบามือ สายตาไม่ละจากเงาด้านใน มืออีกข้างเอื้อมไปแตะลูกบิดประตูไม้ เย็นเฉียบจนปลายนิ้วชา เสียงหัวเราะของหลวงตายังคงก้องจากในกองขยะ ลมฝนหอบควันไฟแผ่วมาตามรอยแตกในรั้ว กลิ่นเน่ากลิ่นหนังสัตว์ไม่คลุ้งจนคลื่นไส้ ตำรวจหญิงยกปืนขึ้น พยักหน้าให้เธอ หญิงสาวกลืนน้ำลาย เธอผลักประตูเพิงช้า หาหะ บานไม้ส่งเสียงลั่นครืด เงาข้างในขยับตัว ดวงตาสองดวงสะท้อนแสงไฟฉาย ตาเด็กอีกคน ที่รอเธออยู่ข้างใน เสียงโซ่เก่าลากไปตามพื้นไม้ เด็กอีกคนขยับตัวหนีแสงไฟฉาย ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยคราบน้ำตา แก้มซูบตอบจนเห็นกระดูกโหนก หญิงสาวคุกเข่าลง มือลูบแขนเล็กที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ผิวหนังมีรอยข่วนเป็นทางยาว เสียงหายใจเด็กดังติดขัด เหมือนพยายามกลืนเสียงร้องไว้ในลำคอ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เสียงเธอเบาราวกระซิบ มือคลายโซ่ออกจากข้อเท้าเล็ก สนิมเปื้อนมือจนแสบผิว ตำรวจหญิงหันหลังพิงฝาเพิง ปืนยังเล็งไปทางปากทางเข้า เสียงฝีเท้าคนลากขามาหยุดหน้ารั้วไม้ พึมพำบทสวดดังแผ่วจากเงามืดรอบกองขยะ หญิงสาวดึงเด็กอีกคนเข้ามากอด ร่างเล็กสั่นเทาแนบกับอก เธอมองดวงตากลมที่จ้องตอบ คล้ายเห็นภาพตัวเองซ้อนอยู่ในนั้น เสียงหลวงตาดังลอดฝน คำสวดกลายเป็นเสียงแหบแห้งหัวเราะ เศษฟ้าผ่าอีกครั้งสาดแสงเห็นเงาชายชรา ยืนพิงรั้วไม้ตาแดงโรด มือข้างหนึ่งกำมีดสนิมเล่มยาว ตำรวจหญิงยกปืน แต่มือสั่นเพราะแรงลมฝน กระสุนเหลือไม่กี่นัด เสียงคลิกเตือนดังลอดออกมา ออกไปไม่ได้ ทุกอย่างต้องอยู่ที่นี่ ใต้กองขยะ เหมือนเดิม เสียงหลวงตาแตกพร่า มือชี้ไปที่เด็กสองคนในอ้อมแขนหญิงสาว เด็กหญิงที่เพิ่งถูกช่วยเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากขยับ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เขาฝังเขาฝังพวกเราไว้ หญิงสาวเม้มปากแน่น ดวงตาไหวระริก ภาพความทรงจำตอนเธอถูกซ่อนในถุงดำ คืนที่เธอได้ยินเสียงเด็กร้องอีกเสียง ทุกอย่างวนกลับมาที่เดิม เสียงเหล็กกระทบกันข้างรั้ว ชายชราอีกสองคนย่องเข้ามา มือสั่นถือไม้หน้าสาม รอยยิ้มซีดขาวในความมืด ตำรวจหญิงยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เสียงปืนแตกกลางสายฝน แต่ไม่มีใครถอย เสียงสวดทับเสียงปืน เหมือนร่ายคำสาปลมหายใจสุดท้าย หญิงสาวกอดเด็กสองคนไว้แน่น สายตาเหลือบมองโพรงใต้พื้นเพิง ฝาไม้ผุพังมีช่องพอลอดได้ เธอจับมือเด็กเล็กอีกคน ดันร่างให้คลานเข้าไปก่อน เสียงหลวงตาก้าวเข้ามา ปลายมีดขูดกับรั้วไม้ดังเสียดหู คำสวดหยุดกระทันหัน เหลือแต่เสียงลมหายใจเถ้าแก่ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นลมหายใจเน่าเหมือนซากศพ หญิงสาวมองตำรวจหญิง สบตากันสั้น หาหะ มือเธอผลักหลังเด็กอีกคนเข้าโพรง ในขณะที่เสียงฝีเท้าของหลวงตา หยุดลงตรงหน้าประตูเพิงพอดี เสียงมีดสนิมขูดไปบนไม้หน้าประตูเพิง ฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีเป็นจังหวะรัว หญิงสาวก้มมองโพรงไม้ใต้พื้น เห็นเด็กสองคนขยับมุดหายไปทีละร่าง ตำรวจหญิงถอยมาชิดหลังเธอ ลมหายใจร้อนกระแทกต้นคอ มือยังเล็งปืนไปที่ช่องว่างประตู เสียงฝีเท้าชายชราอีกสองคนก้าวย่ำโคลนใกล้เข้ามา หลวงตายืนอยู่ตรงปากเพิง ดวงตาขาวขุ่นสะท้อนแสงไฟจากกองไฟกองสุดท้าย เปลวไฟสะท้อนมีดในมือจนแวววับ พวกเจ้าจะหนีไปไหน ข้างนอกไม่มีอะไรรอพวกเจ้า มีแต่หลุมเดียวกัน เสียงเขาแหบเหมือนคนขาดลม แต่ดังก้องในอกหญิงสาวราวกับลมพายุ เธอกลืนน้ำลายฝืนกลัว ก้มลงแตะหัวเด็กที่กำลังคลานหายไปในโพรง เสียงฝีเท้าด้านนอกหยุดลง ชายชราคนหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาชิดประตู คราบเลือดแห้งเปื้อนข้างแก้ม ริมฝีปากใส่ยะยิ้มจนเห็นฟันดำหัก ตำรวจหญิงลั่นไก เสียงปืนเปรี้ยงกลางฝน กระสุนฝังเข้ากลางหน้าผากชายชรา ร่างนั้นล้มตึงคาที่ แต่เงาอีกคนพุ่งเข้ามาทันที ฟาดไม้หน้าสามใส่ตำรวจหญิงเต็มแรง เสียงกระดูกดังกรอบ ตำรวจหญิงเซปืนร่วง หญิงสาวตาเบิกกว้าง เสียงหัวใจเธอตึกตักรัวในหู หลวงตาก้าวเข้ามา มือเหี่ยวยกมีดขึ้น ปลายคมสั่นไหวอยู่ตรงหน้า สายตาเขาจ้องทะลุร่างหญิงสาวไปถึงโพรงที่เด็กซ่อนอยู่ ทุกอย่างต้องจบ ตรงนี้ หญิงสาวกัดฟัน เธอคว้าท่อนไม้ผูกใกล้ตัว เหวี่ยงสุดแรงใส่แขนหลวงตา เสียงมีดหลุดมือกระแทกพื้น เธอฉวยโอกาสดันร่างตำรวจหญิงให้ถอยไปชิดโพรง เสียงมีดกระทบพื้นไม้ดังก้อง หลวงตาคำรามในลำคอ มือเหี่ยวคว้าเศษไม้หักได้แทงกลับใส่เธอ ปลายแหลมเฉียดแก้มเป็นทางยาว เลือดไหลอาบคอร้อนเผา เธอผลักร่างหลวงตากระเด็น เสียงไม้หักดังกรอบ ร่างชายชราล้มคว่ำกับพื้นเพิง ดวงตาขุ่นมองศพเธอไม่กระพริบ ปากยังขยับพึมพำบทสวดไม่หยุด หญิงสาวหอบหายใจ มือกุมแผลบนแก้ม เธอหันไปมองโพรงใต้พื้น เด็กสองคนมุดลึกเข้าไปแล้ว เสียงน้ำหยดใต้เพิงสะท้อนโสตประสาท เสียงชายชราคนที่เหลือเดินอ้อมมาด้านหลังเพิง เสียงไม้ถูกกระชาก เงาในความมืดเคลื่อนเข้ามาอีกครั้ง หญิงสาวขยับตัว เตรียมมุดตามเด็กไปในโพรง ข้างหลังคือเสียงฝีเท้าหนัก ที่กำลังวิ่งกระโจนเข้ามาพร้อมเสียงหัวเราะบ้าคลั่ง หญิงสาวมุดตัวตามเด็กสองคนเข้าโพรง เสียงฝีเท้าหนักไล่หลังมาใกล้จนได้ยินลมหายใจร้อน มือเล็บดำคว้าชายเสื้อเธอได้ครึ่งหนึ่ง เธอกัดฟันถีบเต็มแรง เสียงกระดูกกลั่นพร้อมเสียงร้องโหยหวน โพรงใต้เพิงพาไปสู่ช่องดินที่เปิดออกสู่หลุมเดิม กองขยะเก่าเต็มไปด้วยเศษผ้าถุงดำฉีกขาด เลือดเก่าแห้งกรังฝังอยู่กับโคลน เด็กสองคนยืนรองเงยหน้ามองเธอ ดวงตาทั้งคู่เหมือนเธอไม่มีผิด เสียงหลวงตาดังตามมา เขาลากขาเปื้อนเลือดโผล่มาตรงปากโพรง มือยื่นออกมาจะคว้าเด็ก หญิงสาวผลักเด็กสองคนไปข้างหน้า แล้วหันกลับไปเผชิญหน้า เจ้าหนีไม่ได้ เพราะเจ้าเป็นส่วนของที่นี่ เสียงหลวงตากระซิบ ริมฝีปากขยับเป็นรอยยิ้ม เธอมองตาเขาเห็นเงาเด็กอีกหลายคนซ้อนอยู่ ภาพคืนฝนตกเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนชัดเจนขึ้น เธอเห็นตัวเองในถุงขยะ เห็นชายชราอีกคนลากเด็กอีกคนเข้ามาแทน เสียงร้องไห้ตอนนั้นไม่ใช่เสียงเธอเพียงคนเดียว แกฆ่าเด็กทุกคน ฝังไว้ใต้กองขยะ สร้างศรัทธาปลอม แล้วเลี้ยงฉันเพื่อเอามาคืน เธอกรีดร้องออกมา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เงาหลวงตาทรุดลงกับดิน มือเหี่ยวคว้ากองขยะเหมือนจะกลบซ่อนทุกอย่างอีกครั้ง หญิงสาวคว้าท่อนไม้ ฟาดเต็มแรงใส่ร่างเขาที่หมดเรี่ยวแรง เสียงหลวงตาขาดเป็นเสียงหายใจเฮือกสุดท้าย สายตาขุ่นคู่นั้นยังจ้องเธอไม่กระพริบ ก่อนที่ร่างจะทลายลงบนหลุมเก่า กลืนกลับไปในกองขยะที่เขาขุดเอง ฝนซัดร่างนั้นหายไปช้า หาหะ เหลือแต่ดินเปียกโคลนกับเศษถุงดำ หญิงสาวหันกลับมากอดเด็กสองคน เสียงตำรวจหญิงโผล่จากอีกด้าน บาดแผลเต็มตัวแต่ยังยืนไหว จบแล้วจบจริงๆหญิงสาวกอดเด็กแน่น หยาดฝนชะคราบเลือดบนแก้มจนหมด เหลือเพียงดวงตาที่สะท้อนเงาเดียวกัน อดีตที่ถูกฝัง ไม่อาจฆ่าใครได้อีก เสียงระฆังวัดดังห่างออกไป ราวกับปลุกหมู่บ้านให้ตื่นจากฝันร้าย ใต้กองขยะไม่มีอะไรอีกแล้ว นอกจากความจริงที่เธอเลือกจะบอกใครทั้งโลก ว่าศรัทธาที่บิดเบี้ยว ฆ่าคนได้จริง